สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปพาจัด Notion นะคะ ซึ่งเคยมีคนขอเข้ามานานมากแล้วนะคะ เพิ่งได้มีโอกาสทำนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะทำเพจว่างๆขึ้นมาก่อนนะคะ เป็นแบบนี้ โอเคค่ะ ก็จะเห็นว่าตรงพื้นที่ข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถทำงานใส่อะไรที่เราอยากเขียนลงไปนะคะ แล้วข้างบนก็จะมีที่ใส่หน้าปก แล้วก็ที่ใส่ icon ได้ค่ะ ค่ะ ตรงส่วนของหน้าปกนะคะ แล้วก็ส่วนของ icon เราจะสามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเราเลยค่ะ ซึ่งเนี่ยเช่นหน้าปกนะคะ เขาก็จะมีหน้าปกให้หลากหลายอยู่ในแอปพลิเคชันอยู่แล้ว หรือว่าเราจะเลือกอัปโหลดสิ่งที่มีในเครื่องเรา แปะลิงก์หรือว่าจะเอาจากเว็บรูปภาพฟรีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ในนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกัน ซึ่งเราจะทดลองเลือกมา 1 อันนะคะ โอเคค่ะ พอเราเลือกแล้วนะคะ มันก็จะเปลี่ยนหน้าปกให้เราแบบนี้ แล้วต่อมานะคะ เราก็จะมาลองเปลี่ยน icon มันก็จะเป็นพวกอีโมจิที่มีใน iPad เรานะคะ หรือว่าในเครื่องเราที่เราใช้ ซึ่งแอปเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง iPad แล้วก็มือถือหรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ ได้ทุกระบบปฏิบัติการเลยค่ะ โอเคเนี่ยเราเลือกมาแบบนี้ หรือว่าจะให้เขา random ให้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นการตั้งชื่อเพจของเราค่ะ ก็คือตั้งได้ตามใจมันก็จะกลายเป็นชื่อหัวข้อของ Notion นี้ไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ทดลองตั้งว่า nnlazy studygram ทีนี้ตรงหน้าปกกับ icon นะคะ มันก็อาจจะไม่ค่อยมุ้งมิงกิ้งกล่องแก้วทักสักเท่าไหร่ เราก็จะพาทุกคนไปดูวิธีทำนะคะ นี่เช่นตัวอย่างในอันนี้ของเรานะคะ ที่จะเห็นว่าหน้าปกเนี่ยขยับได้ แล้วก็มี icon ที่เป็นน้องแพนด้าดิ้นดิ้นแบบนี้นะคะ ซึ่งแหล่งในการดาวน์โหลดของเรานะคะ เราก็จะใช้เป็น Pinterest ค่ะทุกคน เราก็จะทำการเข้าไปที่ Pinterest นะคะ เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็ search คำว่า PNG GIF แบบนี้เลยค่ะ แบบที่เรา search นะ แล้วพอกดเข้าไปนะคะ มันก็จะมี GIF มากมายหลากหลายเลยค่ะ เช่นแบบนี้แบบอันที่เราใช้เมื่อกี้ก็คือน้องแพนด้าดิ้นๆนะคะ นี่แล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย มีน้องผี เห็นไหมแล้วแต่ใจเราชอบเลยทุกคนก็สามารถกดเลือกได้เลยเราจะเอาแมวอันนี้นะคะ แล้วเราก็กดที่จุด 3 จุดข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดรูปแค่นี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรา แล้วเราก็จะสามารถเอาไปเพิ่มเข้า Notion ได้ค่ะ ซึ่ง background นะคะก็ทำแบบเดียวกันค่ะ นี่นะคะเราก็ทำการ search ไปได้เลยว่า GIF แล้วก็ background ค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าเป็นน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้ แล้วก็มีความขยับได้นะคะ เราก็ใช้วิธีดาวน์โหลดแบบเดียวกันกับที่เราดาวน์โหลด icon เมื่อกี้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการอัปโหลดนะคะ เราก็เลือก Change Cover เนาะ แล้วเราก็กดอัปโหลดตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกภาพจากอัลบั้มของเรานะคะ เราก็กดใช้ไปเลย เสร็จแล้วมันก็จะใช้เวลาอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ถึง 100% เนาะ ต่อมานะเราก็จะมาอัปโหลด icon กันค่ะ ซึ่งก็ทำวิธีเดียวกันเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้ง background ขยับได้ แล้วก็ icon ขยับได้แบบนี้ค่ะ เป็นน้องแมวน่ารักมุ้งมิ้ง ซึ่งเราจะเอาเป็นภาพนิ่งปกติก็ได้เหมือนกันเลยนะทุกคน แล้วต่อมาเราก็จะทำการเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ก็คือจุด 3 จุดข้างบนนี้ เราจะชอบใช้ฟอนต์ Mono อันนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็น full width เพื่อที่ได้หน้าจอการทำงานของเราที่มันกว้างๆนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะกดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกอันที่เป็นคำว่า quote นะคะ แล้วเราก็จะหา quote มาใส่นะคะ แบบนี้มันก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจ motivation แล้วก็เป็นการตกแต่งไปในตัวด้วยค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ การกดค้างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดหน้าค่ะ นี่ เช่น ถ้าเราเอาไปไว้ตรงหลังเส้นสั้นๆแบบนี้นะคะ มันก็จะกระทำการแบ่งเป็น2หน้า ถ้าเป็นยาวๆแบบนี้มันก็จะอยู่ข้างล่างเนาะ นี่เห็นไหมแบบนี้มันก็จะแบ่งเป็น2หน้าค่ะ ซึ่งเราก็สามารถทำการแบ่งเป็น3หน้าแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จัดหน้ากระดาษให้ใหญ่เล็กได้ว่าอยากเอาบรรทัดไหนใหญ่บรรทัดไหนเล็กแบบนี้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะพาไปหา widget นะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าของตกแต่งนะคะ มาตกแต่งใน Notion ของเราให้น่ารักสดใส แล้วก็มันเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องไป search เว็บนะคะ โอเค ก็แล้วแต่เราอยากได้นะคะ นี่เรา search ว่า Notion Clock Widget นะคะ เพราะเราอยากได้เป็นนาฬิกานะคะ แล้วเราก็จะเลื่อนลงมาเจอเว็บอันนี้นะคะ ก็กดเข้าไปเลย ทีนี้เราก็ต้องล็อกอินนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยเขามีหลายอย่าง มีทั้งแบบสภาพอากาศ มีแบบว่าเปอร์เซ็นต์ว่าวันนี้ผ่านไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ เดือนนี้ผ่านไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ มีเขาดาวด้วย แล้วก็มีเป็นพวกแบบ quote ให้เราใส่สวยๆได้ค่ะ โอเค ทีนี้เราก็ทำการล็อกอินเข้ามานะคะ มันก็จะมีให้เรา add widget นะคะ ทีนี้เราก็เลือกว่าเราจะเอา widget อะไร ในที่นี้เราจะลองทำนาฬิกาให้ดูก่อนนะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อ widget นั้นของเราได้ หรือว่าเราจะไม่ตั้งก็ได้นะคะ มันก็จะเข้ามาเป็นหน้าที่เราสามารถปรับแต่งนาฬิกาของเราได้นะคะ เราก็จะเลือก time zone ได้ อันนี้เราก็เลือก time zone ปกติของเรานะคะ แล้วก็สามารถเลือกรูปแบบของนาฬิกาได้ค่ะ ทุกคนมีหลากหลายแบบ เช่น Analog Dot ก็เป็นแบบนี้นะคะ โอเค พอเราได้รูปแบบนาฬิกาที่เราต้องการ เราก็สามารถเลื่อนปรับดูได้นะคะ ว่าพอเวลาไปอยู่ Notion เรา แล้วถ้าเราปรับย่อขยายเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็นี่เราก็จะเลือกเป็น 24 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลือกเป็น 12 ชั่วโมง มันก็จะแบบบ่ายโมงก็จะเป็น 1 PM อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ที่แบบรู้สึกว่าตัวเราคุ้นชินก็เลือกได้ แล้วก็เลือกเป็นแบบ 24 ชั่วโมง ก็คือบ่ายโมงก็ 13 นาฬิกาอะไรแบบนี้ โอเคค่ะ เราก็สามารถเลือกสีได้นะคะ อันนี้เราก็ไปเอาพวกแบบโค้ดสีพาสเทลมาใส่นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูน่ารักมุ้งมิ้งแล้วแต่เราว่าจะไปเอาโค้ดสีอะไรมาใส่ได้ตามใจชอบนะคะ ก็อีกอันนึงก็จะเป็นเวอร์ชัน Dark Mode นะคะ ก็คือถ้าเราเปิด Dark Mode เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีให้ตามนี้ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ปรับแต่งเสร็จแล้วข้างล่างสุดตรงนี้เราก็จะกด Copy to Clipboard นะคะ เพื่อนำไปลงใน Notion ของเราค่ะทุกคน พอกลับมาที่ Notion แล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลื่อนหาคำว่า embed ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรากรอกลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อกี้ค่ะ เราก็กด embed link ไปเลย แล้วเราก็จะได้นาฬิกาน่ารักกรุบกริบตามที่เราปรับแต่งเมื่อกี้นะคะ เข้ามาอยู่ใน Notion ของเรา แล้วเราก็สามารถกดเคลื่อนย้ายไปจัดแต่งหน้าตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ซึ่ง GIF เนี่ยนอกจากเราจะเอามาทำ icon ได้แล้วนะคะ เราก็สามารถเอามาทำเป็นรูปตกแต่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือเพิ่มรูปภาพเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีนี่น้องน่ารักกรุบกริบแบบนี้เข้ามาอยู่ใน Notion เรา ต่อมานะคะเราก็จะเลือก widget ที่ชื่อว่า Life Progress Bar นะคะ มันจะเป็นเหมือนแถบเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่าปีนี้วันนี้เดือนนี้มันผ่านไปกี่วันแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็กด create ขึ้นมาเลย เสร็จแล้วทีนี้นะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาเป็นกราฟแบบนี้ เราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาปีเดือนวันอะไรบ้าง แล้วก็ไม่เอาปีนะคะ เอาแค่ วันเดือนสัปดาห์นะคะ แล้วตัวบาร์นะคะก็สามารถปรับสีได้เหมือนกับนาฬิกาค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ด้วยว่ามันจะให้โชว์ number เป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งเราอะโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งเราก็จะปิด quarter กับ life ไปด้วยนะคะ ก็จะเหลือแค่วันสัปดาห์แล้วก็เดือนนะคะ ซึ่งมันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขโชว์เนาะว่าวันนี้ผ่านไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ สัปดาห์นี้ผ่านไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ เดือนนี้ผ่านไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีให้เราเลือกวันเกิดนะคะ แล้วก็กำหนดอายุที่เราคิดว่าแบบจะมีชีวิตอยู่แล้วถ้าเราเปิด life อะมันก็จะแบบเฮ้ยนี่คุณผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิตคุณแล้วอะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งเราปิดไปนะ ซึ่งพอเราเลือกสีอะไรเสร็จสรรพแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลย ก็คือกด Copy แล้วก็ไปกดฝังเข้า Notion เราเหมือนเดิมนะคะ โอเคก็ได้มาเป็นแถบแบบนี้นะคะ ก็ปรับความกว้างหนาของแต่ละแถบแบบนี้ได้ แล้วก็จะสามารถเปิดเป็น Dark Mode ได้นะคะ ก็ Dark Mode มันก็จะขึ้นเป็นสีตามที่เราเลือกไว้ในเว็บตรงนั้นเนาะ ต่อมาเราก็มาลองใส่เพลงกันนะคะ ก็กดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม แล้วก็เลือกคำว่า Audio ค่ะ ทีนี้พอเลือกคำว่า Audio นะคะ มันจะให้เราใส่ไฟล์เนาะ เราก็เลือกไฟล์ที่มันอยู่ในเครื่องเราค่ะ เป็นไฟล์ MP3 นะคะ ซึ่งพอมันดาวน์โหลดเสร็จเราก็จะได้เพลงที่สามารถเปิดใน Notion ของเรา แล้วก็ฟังไประหว่างทำงานได้ค่ะ นี่นะเราก็จะได้เพลงมาแบบนี้นะคะ ก็กดเล่นกดหยุดได้ ทีนี้ต่อมานะคะ การจัดหน้าเนี่ย คือเรารู้สึกว่าใน iPad อ่ะ มันจะจัดได้ไม่เยอะเท่าในคอมพิวเตอร์นะคะ มันก็จะแบบได้นิดหน่อย แต่แบบที่เราเลือกมาทำใน iPad ให้ดูนะคะ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าทุกคนอาจจะสะดวกในการใช้ iPad มากกว่าทำใน MacBook หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ทีนี้เราก็จะมีตัวอย่างที่เราจัดในคอมพิวเตอร์ให้ดูนะคะ มันก็จะสามารถจัดหน้าได้แบบหลากหลายกว่า น่ารักกุบกิบกว่าแบบนี้นะคะ แบบเรารู้สึกว่าในคอมพิวเตอร์มันสามารถแบ่งหน้ากระดาษได้ล้ำลึกมากกว่า แบบจัดเรียงได้แบบว่าดูมีความน่ารักกุบกิบมากกว่านะคะ ตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมีจัดในคอมพิวเตอร์ให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปลองจัดในคอมพิวเตอร์ให้ดูก็เนี่ยตรงนี้นะคะ มันมีลูกเล่นหลากหลายให้เราเพิ่มได้นะคะ เนี่ยเราสามารถเพิ่มเพจ แล้วเพจมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดเชื่อมเข้าไปได้ ก็แบบอาจจะทำเป็น planner อาจจะทำเป็น to do list ของแบบแยกออกมา แล้วก็กดเข้าไปเหมือนเป็นสมุดเล่มหนึ่งอะทุกคน แล้วเราก็เปิดไปหน้าตามนั้นได้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็สามารถใส่ icon ใส่อะไรได้เหมือนกับหน้าใหญ่เลยค่ะ สมมุติเราจะทำ planner เนาะก็เนี่ยกดบวกขึ้นมาแล้วก็ไปเลือกที่เป็นปฏิทินนะคะมันก็แล้วเราก็จะใส่กิจกรรมประจำวันอะไรอย่างนี้กลายเป็น planner ได้ค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะเลือกได้ด้วยว่าจะเอาปฏิทินเดิมที่แบบเคยเชื่อมมาในหน้าอื่น หรือว่าจะเอาปฏิทินใหม่เลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมนี่ก็จะเป็นปฏิทินแล้วก็ลงวันที่ลงอะไรเป็น planner ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราจัดเสร็จแล้วจากในคอมพิวเตอร์นะคะ นี่เราก็จะโชว์ให้ดูนะคะว่าพอเราแบ่งหน้าจอเนี่ยเราก็ทำเป็นแบบมีดีไซน์การแบบว่าวางจัดวางเป็นแบบ monthly plan weekly plan อย่างนี้นะคะ เพื่อพอกดเข้าไปอ่ะก็เป็นปฏิทินเป็น monthly plan แล้วก็อีกเพจหนึ่งแล้วก็สร้างเป็น weekly plan ไว้นะคะ กดเข้าไปก็เป็นหน้าตาของ weekly plan แบบนี้ อันนี้นะคะเราก็ทดลองมาบันทึกหน้าจอในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือจัด Notion เวอร์ชันที่เราใช้ใน MacBook นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันสามารถจัดได้หลากหลายมากกว่าใน iPad นะคะ เช่นอันนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันสามารถปรับนาฬิกาเล็กใหญ่ได้ ซึ่งแบบเราลองใน iPad แล้วมันยากอะทุกคน ใช่ ทีนี้พอเวลาเราปรับในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องห่วงว่าใน iPad มันจะเปลี่ยนไป เพราะว่าในแอปมันเชื่อมกันเนาะ แค่เราล็อกอินบัญชีเดียวกันเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปในทุกอุปกรณ์ที่เราใช้เลย เช่นว่าวันนี้เราว่างใช้ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์งานไว้ในคอม พอกลับมาดูในเวอร์ชัน iPad ตอนที่แบบเราพก iPad ออกไปนอกบ้านอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปตามที่เราพิมพ์ไว้ในคอมเลยค่ะ เพราะว่าเราล็อกอินบัญชีเดิมเนาะ นี่ อันนี้ก็แบบปรับ Live Progress Bar ให้มันดู balance เนาะ ตอนแรกปรับใน iPad แล้วแบบมันอ้วนๆ เพราะว่ามันปรับขนาดไม่ค่อยถนัดเนาะ เราก็เลื่อนปรับนู่นปรับนี่ไปตามใจเราได้นะคะ พอโอเคแล้วเราก็แบบไม่ต้องกด save ไม่ต้องเลยเลย มันก็จะเด้งเข้าไปอยู่ใน iPad ให้เลยค่ะ ก็จะได้คร่าวๆออกมาประมาณนี้นะคะ พอมาดูใน iPad นะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าตาเหมือนที่เราแต่งในคอมเป๊ะเลย มันก็จะตามมาโดยที่เราไม่ต้องแบบว่า save หรือว่าอะไรเลยนะคะ เพราะมันเชื่อมกันเนาะ โอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ แล้วก็เน้นไปที่การตกแต่งการจัดวางหน้ากระดาษ ดาวน์โหลด icon หน้าปกต่างๆ ให้น่ารักกรุบกริบนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครอยากดูพาทำอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ คิดว่าจริงๆ Notion ทำได้อีกหลายอย่างมากกว่านี้ เดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่ให้อีกนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย